พี่น้องเพื่อคมไหลาน
สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุงก่อน นี่มาเบิ่งเอ้ยเนยงามบ่เอ้ยเนยงามบ่ไปเบิ่งดูค่ะ
เอ้ยงามอยู่มาเบิ่งดูค่ะ
มายัง มาหามากอยู่แบบนี้
เรียนน้องแน่นะ
นี่มาเอาน้องในฤทธิ์
นั่งดีนะมันเท้าสิ งาม
น่ะถ้าลีที่มาเอาเลยขึ้นมาลูก
ง่ายแล้วเนาะ
ตอนนี้น้องลีสิพาน้องเนยแล้วก็น้องนัชชา ไปตลาดไปเบิ่งว่ามีหยังขายบ่ บ่มีก็พาแวะห้านค้า บ่ได้ไปซื้อขนมได้มื้อนี้ แล้วก็พอดีเอาปลาไปส่งเลยรีบมาเอาน้องรีบ มาเอามาลูกนะมันหยอกเนี่ย
ง่าย
ไปไปน้ำเอื่อยไป แม่จะไปจับเปิงปลาเด้อ มีผู้ใหญ่ใจดีคนเก่าคนเดิมอะไรเนาะซื้อปลาซอย บ่ดาวพอได้
ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกกิน
ซื้อ โอ้ยแม่นขนาดหลายอย่าง
ซื้อมันมีแต่แนวซื้ออิหยังก็ได้ จิ้มกับกราบลงของเนยค่ะ
น่าว่าวแหละ อะไรดิ
นี่เนย
มันยุ่งเลย
จิบเป็นไงเบิ้ง
อาชาเด้สารชาบ่ให้เปียให้บ่
ให้ดึงคนนี้ขึ้นไปฮะ
แล้วล่ะบ่
มึงเห็นยังนี่
มาออกมา สิไว้ปึกซึกปึกซึกคือผีไป
โอ้เขาในเมืองก็มันงามแน่
นี่บ่ได้ เข้าบ้านเข้าเมืองก็ให้งามๆแน่ คือแล้วบัดนี้คืองามแน่แล้ว เปียผมให้
มึงถ่ายไปมึงฟัง ก็คือแต่ว่าออกจ้องแป้งแจ้งโอ้ยยังน้อยหนึ่งมาบุด
เอ้ท้า หันเงี้ยไหมแม่ ถ้าแบบมีหางเต่าเด้อ
<laughs>
หอยมึงแหวนมึงเป็นเต่าวะจ๊ะ
เดี๋ยวไหม
มือบุดเลย
ป้าเพิ่นซื้ออัน ซื้อน้ำลุงน้ำกินกิโลนึงแล้วก็ซื้อของบ่ดาวน้ำกิโลนึงพอดีเป็น2 กิโล ส่งบ้านชาวซุย
หายางตัวหน่อยนั่นนี่กูบ่มักตัวนี้
ขอบคุณที่ซื้อปลาซอยเนาะพี่น้อง
มาเด้อนะซ่าใครจะให้มันเท่าเปีย
ภาษาหาหมัดเลยแหละ
มาแล้วเอองามบ่
สิเบิดอะไรบัดนี้เพิ่นคันบ่เพิ่นไปให้มื้อแลงจักแล้วเพิ่นไปใส่ใหม่อีก
ยังติดตำแกะนะเอาออกเลยนะนี่ขี้ดินนี่ จูกินแล้วบอกเขานะ เขาบ่ได้กินแล้วไปกินแกงลงใหม่
กินได้ไหม หรือสิไปซื้อกินบ่
พากตักกินไป
แล้วแต่
อยากเขาก็กินเขาเฮ้ยแล้วแต่แล้วเฮ้ย
กินข้าว
กินเขาพากตักกินแกงใหม่ก็บ่ได้หอยเลยฮะ
เนี่ยที่เผากันยังอยู่
ตักแถมกินเบิดเด้อ
เอาเด้อนะแบบฉันเลย
อันนี้นะของลุงอันนี้นะพี่น้องเอ้ยได้กิโลนึงของลุงกันเลย
ปัดโท ของเรานะ
ของเรางามเนาะปลาลุง
ของสิ่ง
เอ้ย เห็นเองมาอยู่นะ
ซื้อติ
ปลาดุกนี่ก็ปลาชวนร้ายปลาดุกปลาคอน้อยเดียวนะ
มันจะไปดูลาย
นี่ของลุงเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่กันกับของบ่าวดาว
นี่ของเธอนี่ ข้าวหน้าบ่เบิดบ่ ยังให้หนึ่งก็จะเอาออกอยู่บ่
1 กิโลบ่ได้หน่อยๆเด้เอาว่าพอกินเอาว่า
โอ้ย ใส่ถุงหรือบ่
พอกินเพื่อสิได้ก็ปีนหวยปีนห้อง
ได้อยู่บ่เนาะ คือว่าบ่มีน้ำน้ำพกหน่อยหนึ่งยังบ่เบิดอยู่ ห่วย เบิดมัน
อันนี้ของบ่ดาวนะ ยังไงโอ้ยปลาดุกใหญ่แล้วโอ้ปลาตัวจนเหลืองนะ
ใส่ถุงเลย เบิ่ง ว่าชิมกันเด้อ
ขายโลละ100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยพอกิน กันสิขายเป็น200-300กับ มันก็บ่คือเนาะ โลละ100 กว่าบาท ได้เท่าไหร่พอดีโลหนึ่งเอาโลด
เอาของเราบ่บัดนี้
ของลุงน้ำเทใส่ถุงยางบัด
อันนี้เด้นี่
เอามา
อย่าง ปากก่อน มันจะหนีบ่เนาะ ตั้งแต่พวกใหม่
ตัวเหลืองนั่น เป็ดป่นเป็ดตะมัน
มัดดีกว่านี้ได้ต่อไปมันดีได้นี่
มื้ออื่นจะบ่ให้ขายอยู่บ่เงิน <laughs> คันแม่นได้ก็ได้ เอาอยากกินป่นมาอีกละ อ่ะ
เออ
อันนี้ของลุง
เทใส่ของคือเก่า เทแทนทุกอย่างคือเก่าโอ้ย
ได้บ่
คือมันยากแท้นี่
มันปากใหญ่เนาะ เด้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  ในของลุงเราได้ปลาคอนะปลาดุกเราก็ตัวใหญ่อยู่ได้ของเราก็
ของอีแยกแล้วนี่
โลนึงเบิดแหละ
เบิดแล้ว
2 โลได้เพิ่น2 โล
ของเราโลหนึ่งของเรากะ โอ้ยออกไปโอ้ยบ่แพ้กูบ่แพ้จู
โอ้ยได้ตกแล้ว
โอ้ยบ่อยากแพ้มันเลย คือมาแห้งแต่ปลาคอมัน
เอาน้ำใส่จักหน่อยค่ะ
ของเราบ่ได้ใช้น้ำนะเรากะ
ใส่แล้วเฮ้ย
เลยจะก่อนติดก่อนเข้าไปเลย ใช้น้ำจังหน่อยมันตายเนาะ
บ่แล้วเขาจังซ้อนถุงอีก
ไม่ได้เลยถุงเดียวซ้อนอีก เบิ่งเอาน้ำมาใส่ก่อน พอดีมันจะน้ำใส่เนาะ พ่อก็ใส่น้ำ เท่าร้อยเลย
หาถุงใหญ่มาใส่ให้ก่อนเด้อบัด หาถุงใหญ่โอ้แซ่บเข่าบ่ละซ่าหรือว่าตอกคนละถ้วยบ่
นำกัน
ใครอยู่หนูคนละถ้วย
อยู่ที่ฉันนี่เบิ่งติดบุกของก่อน ติดบุกของแล้วก่อน
โอ้สนใจของละถึงที่มาเบิ่งฮอดของแล้ว
ห่วย
อ้าวของเราจะขีด เกือบกิโลเว้ย
หกขีด
งามได้ของแบบนี้เนาะ
พอดีหกขีดของ
เออมากินอยู่ทางพี่มาสิไปกินข้างใน ไผพากินอยู่หัวกันใดยับมายับมา ยับลงมา
เขาก็นั่งกินอยู่
แซ่บ แซ่บบ่ กิน นั่นแหละ แล้วบอกบ่ขึ้นมาไวมันก็เริ่ม
เขาบอก
มาไวเด้อมาไวเด้อแม่ว่า
เชื่อแล้วว่ากินน่ะ
ถ้าบ่อยากดิ
มาแล้วกินกระปุกนะ
ฮะ
กินบ่บักทิน
เอาพริก
มักกะทิน เขาบอกกินเขาบอกกิน เจ้าอยากแค่เอามากินโลด
บอก กูอิ่มแล้วกูค้างเขาสิไปถึงเขาอยาก กูสิไปกินไว้แค่ค้างอยาก
แซ่บ อันนั้นพอดีได้
เอาไป
1 2 กิโล2 ขีด เด้อ
มันจะอยู่เมื่อไหร่กัน
2 กิโล2 ขีด เตรียมไปส่ง
สบายดีป้าลุง มาตลาด ตลาดบ่มีฮอดคนขาย คนขายก็บ่หลายปานหยัง น้องเนยน้องซา น้องคือสองสามห้า ทางเขาก็บ่มีคน
หมอลูกชิ้นดาดปากซะเนาะเนยเอ้ย เปิดเสียงสดบ่ได้บ่ลุงเอ้ย เอากุ้งนี่พุ่นน่ะ
บ่มีคนแล้ว
เปิดเพลง
ไปเท่าไปทำแล้ว
พระเพิ่นกำลังเติมถ่าน ตลาดก็คือว่าออกแล้วเนาะคนเยอะ บ่ได้มาขาย ขายแต่ส่วนน้อย ตลาดสีสว่างบ้านหนองพี่น้อง ไปซื้อลูกชิ้น เอาลูกชิ้นเธอตั้งสูงจักหน่อยแงนคอ
อันนี้13แต่เป็นเงินบาทนะมาละ10
เอื้อ
บาท เออ
ให้ละ5 บาทนะคะเพิ่นว่า
เออ อันนี้5 บาท
อ้าวน้องจ้า
เงินกีบนะเงินกีบอันละ7,000ตัวนี้นะไม่ละ4,000
เขาเพียผมมาโทรหายน้ำตัวงาม
เห็นไหม
น้องกุ้ง
อะไรแบบนี้ ฮะ ใส่สองไม้14,000เงิน ใส่เจียวอยู่บ่ลูก
อันเจบ่ซ่า
อันเนย
แม่ซื้อ
บ่ยัง มันไม่น่าบ่ซื้อหยังมาฝากเลยนะ
ขึ้นมาลูกขึ้นมานี่จัง
<laughs> เอื้อยไปตลาดกลับมาแล้วมันงองมาแง่งอยู่
เขาจะห่านมีห่านยังคือบ่ซื้อมาโลดห่านยังก็ได้
สมประจอมบ่นะ
ลูกชิ้นหั่น
ตาลูก ตั้งไว้ตั้งไว้
กินเบิดเลย ชื่ออยู่บ่ โอ้ยบ่ได้ซื้อให้น้องเลยจักไม้บ่
ซื้อยาข้างนอกเด้ น้ำก็บ่ต้องซื้อมาฝากเอื้อย
<laughs>
ไปก็ต้องซื้อมาฝากเอื้อยได้ทำกินแล้วไปซื้อ
เอาแล้วซุกนะ
เด้เขาไปได้ข้าวจี
ที่เบิ่งดู
<laughs> โอ้ยลูกเขาหิว
แซ่บบ่
ง่า
อืมเด้อ <laughs> ไอ้ คันนั้น อันนั้นก็จังมาเอาเงินนำแม่น้ำก็ได้อะ
บอกอยู่สิ เขาจีเหียนะตีนนะผมไม่ฉีเหยียบนั่นน่ะ
กินได้ไหม
ข้าวจีหวานบ่
ขอกินหน่อยเด้อฮัมเด้อ เจ้าอย่าทีเด้อ
อืมมันบ่ได้ซื้อดอกมา
อ่ะ
ให้คอให้ไว้
เอาโคมเหรอไงโคมหน่อยยัง
มันมาคุยกับเพื่อน
มาแล้วว่าที่น่ะ
อืม
หืม
เผาไปเลย
อืม
มันก็หาก็ออกจึกๆน่ะ
ออกไปก็ยุ่นให้เมียปุ๊บหรือเมียหับเป่ากะทิเออ
เงินนะ
อืมเงินกับป่า
ทั้งเงินทั้งปลา
ได้ปลาใช่เลย
ปลาน้ำยา เอาขึ้นมา
ได้ปลาทั้งถูกบน
อืม
มาซื้อตรงยางบ่บาย
เอาใส่ของแล้วหั่นแหละหาเอาใส่ถุงยางมาเนาะ
อืม
อืมยาก็ได้ปักกระถินให้ นี่ เอากระถินแล้วก็หมักบัวเพิ่นหมักหุ่งเงินนึงโอ้ เพิ่นเอาให้ โอ้ ได้อัน สมประจอมอีกใครเบิ่งดูหั่นนะ ใครให้พี่น้องเบิ่งดูหั่น
แล้วปรุงให้ได้บ่
เอามา อืมอย่างไรพอได้กิน
แล้วกุ้งให้แล้วผู้สาวมีแล้วอะ
กูเลยถาให้มึงมามึงก็บ่มาจังแม่นมึงไปทางไหนเราอ่ะ
อืม
ถาให้ผู้ใดมาก็บ่มาเรากูมันมาไก่กูนี่เรา
อืม
ถ้าย่างเข้ามาเขาไปจะให้เข้าไปใกล้
มันยังหาเขาจมเฮา
ผู้ใหญ่บ่เต็มเอ้ย
อืม
บ่ได้เปิดฮอตหูนี้
นี่ เบิดมันแล้วบ่เนี่ย
แซ่บบ่ขนม
ไอ้เทียบน่ะนอนกัน
จักแล้ว
ไม่เห็นไอ้แขก
แล้วมีแต่ไพ่คือว่ามาไก่กูเสียกับบ่มาเราอะ
อืม
บ่ได้เปิดฮอตให้เฮาแน่
เอาใส่
ฮอตในโทรศัพท์
อ่า พอก็ใหม่แล้วก็ลงเด้อ